بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرورอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจ อิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้คุยกับพี่น้องถึง ตำแหน่ง อันสูงส่งของความใจบุญ นะครับ คือการที่เราเป็นคนใจบุญในเรื่องไหนที่จะได้รางวัล มากมายก่ายกอง อันเยาดูบิลอิลมิ การใจบุญในเรื่องของการเสียสละในเรื่องของความรู้ ยิ่งคนที่จบมาแล้วเนี่ยพี่น้องครับพูดอะไรกันให้ชัดๆอย่าไปกักอย่าไปหวังประโยชน์ เพราะว่าเมื่อเราให้เขาไปแล้วเนี่ยนะเพราะนบีกลัวที่สุดคืออะไรครับ อัลคอฟุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การกลัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือ กลัวบนอุมมะของของท่านเนี่ยคอตรุลอุมารอวันอุลามะอัลดอลีนอัลมุดิลีน นบีกลัวว่าอุมมะของท่านเนี่ยจะไปพบกับเอาอุมารอนักปกครอง นะครับแล้วก็อุลามาที่หลงแล้วก็สอนคนให้หลงลิอันนันนัสยักตะดูบิฮิมฟีดอลาลิฮิมเพราะคนเนี่ย มันเป็นกฎธรรมชาติที่มีอยู่นะ จะตามผู้นำจะเชื่อผู้นำไม่ว่าผู้นำจะเอาอะไรมาก็ตาม นะครับคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องศาสนาก็จะตามคนเหล่านี้และถ้าเราสอนผิดผิดสอนกักเอาไว้เพื่อประโยชน์กับตัวเองหรือเพื่ออำนาจบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อันตรายเกิดขึ้นกับใครครับท่านบาปของท่านนะรับแล้วและบาปที่สอนให้คนอื่นหลงด้วยท่านรับด้วย ดังนั้น วะมินมารอติบิดเยาดิไอดอน จากสถานภาพหรือจากตำแหน่งของความใจบุญอีกเหมือนกันอะไรครับอันเยาดุบิลอิลมิ เสียสละในเรื่องของความรู้ก็นบีพูดกับไซนาลีที่เป็นลูกเขยนะ ลิอายะฮดียัลลอฮุบิกะรจุลันวาฮิดันคอยรุลละกะมินฮุมารินนิอัม ในการที่ท่านนั้นออกไปทำหน้าที่นะไปนะมันนาน แต่ได้คนเดียว ที่เข้าใจศาสนา นบีบอกว่าดีกว่าเจ้าได้อุดสีแดง พี่น้องครับเพราะผู้รู้ที่กักเนี่ยมันมี บางครั้งเรียกค่าตัวเขาก็มีที่ผมได้รับการปรับทุกข์มาจากพี่น้องทางใต้ นะครับวะฮุวมินอัศรฟิลมารอติบ คือ ส่วนหนึ่งที่เป็นตำแหน่งอันมีเกียรติที่สุด และเป็นการเสียสละให้กับมนุษย์ นะครับมันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ในการที่เขาจะทำตัวเขาใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์และบุคคลที่เขาไม่มีความรู้และเราให้ของเราให้เขาด้วยใจบริสุทธิ์ต่อพระผู้เป็นเจ้า วะฮุวะอัศรฟูมินเยาดิบิลมานประเสริฐยิ่งกว่าการที่เราเสียสละทรัพย์สมบัติ เราจนแต่เรามีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเสียสละไปเลยให้เขาด้วยใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ กามา ซะกรอิบนุกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ เหมือนกับท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิม รอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์เมตตาอะไรครับท่านพูดอะไรไว้ ฟะยาดูอาตันอิสลาม โอ้นักเผยแผ่อิสลามเอ๋ย วยาตอลบะตัลอิลมิ โอ้นักศึกษาหาความรู้ทั้งหลายเอ๋ยวายาฮัมละตัสซะฮาดะติลอาลียะ โอ้ผู้ที่ได้รับสหาดะห์ที่สูงส่งเอ๋ย นี่คำพูดของใครครับคำพูดของอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกอะไรต่อมาอัลอุมมะตุมาตัดยะฮะลัน ประชาชาติ ของนบีมุฮัมมัดนั้นตายอย่างโง่โง่นะไม่ใช่น้อย ตายไปในสภาพที่ไม่รู้ศาสนาไม่ใช่น้อย ว่าซิรกันและก็จบชีวิตในสภาพที่ทำชิริกไม่ใช่น้อย วะตะคอลลุฟันและตายในสภาพที่ล้าหลังในเรื่องของความรู้เรื่องศาสนา นะครับวะดียาอันแล้วก็หมดเวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์เลย ท่านบอกว่าฟามันยุงกีซุฮาบะดัลลอฮ์อิลลาอันตุม ใครเล่า ที่จะทำให้คนเหล่านี้ได้รอดพ้น หลังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วใครครับ อิลลาอันตุมนอกเสียจากพวกท่านทั้งนั้น พวกที่จบมาได้ปัญญาโน้นได้ปัญญานี้จบมาแล้วก็มาขวางสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ระวังนะครับพี่น้องโอกาสที่อัลลอฮ์ได้ให้เกิดบาลาอย่างหนักทั่วโลกดุนยานี้คนชั่วยังไม่ตะบัดคนที่สอนคนให้หลงยังไม่ตะบัดเนี่ย ก็แสดงว่าคนเหล่านี้ยอมแล้วที่จะเอาตัวเองไปรับอาซาบของอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นวะอิซจงลำลึกสิครับ อะคอซัลลอฮุมีซากัลลาซีนะอูตุลกิตาบ อัลลอฮ์ได้ลงโทษ นะครับมีซากัลลาซี ข้อผูกพันซึ่งที่ได้เอาจากบรรดาพวก อูตุลกิตาบพวกที่ได้นำคัมภีร์มานะครับ แล้วก็ลีตุบัยยินะฮูลินนาส แน่นอนยิ่ง นะครับท่านก็จะต้องอธิบายให้กับมวลหมู่มนุษย์ได้รู้ วะลาตักตุมูนะฮูฟะนะบะซูฮุวะรออะซุฮูริฮิมและแต่ว่าพวกท่านทั้งหลายนั้น ลาตักตุมุยาได้ปิดบังความรู้ นะครับเลี่ยงมันเอาไว้เบื้องหลังเวียงมันเอาไว้เบื้องหลัง นะครับวัสตารูบิฮีสมานังกอลีลาแล้วก็ซื้อมันด้วยราคาเพียงเล็กน้อยฟะบิสมาสตะเราหูมันเป็นความชั่วร้ายเหลือเกินในสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้น ได้ปฏิบัติอย่างนี้คือขายองค์การของอัลลอฮ์เพื่อปัจจัยในดุนยานี้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนบอกว่าวะอิสอะคอซัลลอฮุมีซากจงรำลึกสิในเมื่ออัลลอฮ์ได้เอาจากสัญญาของบุคคลที่เป็นผู้อลุกิตาปิดบังความรู้บ้างอะไรบ้างดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ถามว่า เป้าหมายของการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายก็คือว่าเพื่อที่จะให้รอด ในวันอาคิเราะห์ ในวันที่เราได้ถูกส่งกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ได้ให้เราเนี่ยมาอยู่ดุนยานั้นมัซเราะอะตันลิลอาคิเราะห์เพื่อที่จะเพาะปลูกเสบียงไปในวันอาคิเราะห์ วะอามารนาบิอันนะอัมุรฮาบินอามัลิศอละห์ และ อัลลอฮ์ได้ใช้เราให้ เสริมสร้างดุนยานี้ทำดุนยานี้ด้วยกับอามันที่ซอละห์นะมารูทำดุนยาให้เป็นอาคิเราะห์ทำอาคิเราะห์ให้เป็นอาคิเราะห์ นี่คือเป้าหมายของอัลลอฮ์ วะอัลลาตัสกีลานาอานิสะยิรลาดิลอาคิเราะห์และการที่ท่านจะต้องไม่ให้ดุนยานั้นทำให้เรายุ่ง ไม่ให้ดุนยานี้ทำให้เรายุ่งกับเรื่องราวของอาคิเราะห์ วะตอลบันนายาติฟีฮาและที่ต้องการความรอดพ้นในอาคิเราะห์อย่าให้ดุนยามายุ่งเพราะนั้นอยู่ดุนยาอยู่กับเขาให้เป็น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า ยาอัยยูฮันนาสเรียกมนุษย์ทั้งโลกดุนยานี้ อินนาวะดัลลอฮิฮักแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั่นจริง ฟะลาตะกุรันนะกุมุนฮายาตุดดุนยา ชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาอย่ามาหลอกลวงเจ้า ฟะวะลาตะกุรันนะกุมบิลลาฮินกอรูดและอย่าได้ให้การหลอกลวงต่างๆมาหลอกลวงเจ้าในเรื่องของอัลลอฮ์ อะไรล่ะครับกอรูดตัวเนี้ย ภรรยา ตัวเอง ลูกหลานทรัพย์สมบัติที่ดินปัจจัยยังชีพตำแหน่งในดุนยาอย่ามาหลอกลวงเจ้า เพราะไอ้สิ่งนี้หลอกลวงเราเราก็ขายขายอาคิเราะห์ เพื่อให้รอดในดุนยาอย่างเดียวเพราะผมพูดอยู่เป็นร้อยครั้งแล้ว อะไรนะครับดุนยานี่รอดทุกคน คนหันหลังให้อัลลอฮ์ก็รอด คนเอาอิสลามไปล้อเล่นก็รอดคนปิดบังอิสลามไปปิดบังสุนนะและกิตาบุลลอฮ์ก็รอด พี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคุ้นคิด ถ้าเราฟังศาสนาเราเรียนศาสนาเราไม่คุ้นคิดจะมีประโยชน์อะไรกับเราพอไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยเราก็จะขายตัวเองเพื่อรอดในดุนยาไม่ใช่รอดในวันอาคิเราะห์ดังนั้น พี่น้องครับ วะอันอบีซะอีดอัลกุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว อินนัดดุนยาฮุลวะตุลคอดิรอตุน นี่คือคำพูดของท่านรอซูล ซอฮีฮ์มุสลิมครับพี่น้อง ซอฮีฮ์มุสลิมนบีว่าอย่างไรครับ อินนัดดุนยาดุนยาคือโลกนี้ เพราะดุนยาเนี่ย มันมีสองชื่อ อัดดุนุแปลว่าใกล้ที่จะอวสานแล้ว อัดดานะอะ อย่าเอาอาคิเราะห์มาเปรียบกับฉัน ใครที่เอาอาคิเราะห์มาเปรียบกับดุนยา คนเลวที่สุดพี่น้องครับ ดุนุวัดดานะอะ ฮุลวะตุล คอดิรอตุน ฮุลวะอย่างเดียวไม่พอคอดิรอด้วย หวานฉ่ำเขียวชอุ่มและมันน่าเที่ยว มันน่าสนุกสนาน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราดูเวลาเกิดวิกฤตกำลังเนี่ย สำหรับมุสลิมนะ ที่ผมบอกว่าในขณะที่อัลลอฮ์ให้เกิดวิกฤต ในโลกดุนยานี้สำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยโอกาสทองนะ สำหรับมุสลิมและมุมินเนี่ยโอกาสทอง แต่ถ้าคิดไม่ออก ก็ยังอยู่ในสภาพ อยู่ในสภาพเหมือนกับกาเฟรไง ไม่ใช่ว่าท่านเป็นกาเฟรอยู่ในสภาพของคนกาเฟร สนุกสนานร่าเริงพี่น้องครับ แต่ถ้าคิดได้ล่ะ พี่น้องจะมาลงล็อกที่ผมคิดเนี่ย ไม่เคยได้อยู่กับลูกไม่เคยได้อยู่กับภรรยาเช้าออกเย็นกลับบ้าน แต่เวลาอัลลอฮ์ให้เกิดวิกฤตในโลกดุนยาที่ทำงานก็ต้องทำในบ้านร้านรวงก็บางร้านก็ปิด ถามว่ามีโอกาสได้ดูศาสนาไหม มีโอกาสได้ดูทีวียี่สิบสี่ชั่วโมงไหมมีโอกาสได้ฟังวิทยุยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมมีโอกาสได้ดูในมือถือไหม ที่ผมบอกว่าสำหรับมุมินแล้วไอ้วิกฤตโควิด สิบเก้า นี่มันโอกาสทองของผู้ศรัทธา ได้แบ่งเวลาในการอ่านกุรอาน ได้แบ่งเวลาในการที่จะดูความหมายของกุรอานที่อัลลอฮ์ได้คุยกับเรามา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี แต่ถ้ายังคิดไม่ได้ก็แสดงว่าท่านแย่มาก ท่านแย่มากยังไม่รับรู้เลยว่าอัลลอฮ์ให้เกิดอย่างนี้นะเพื่ออะไร นี่คือมุสลิมสำหรับวิกฤตคือโอกาส หนึ่งได้เตาบัตตัวสองได้สอบสวนตัวเอง ว่าเราเนี่ย หันหลังให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเท่าไหร่แล้วแต่ถ้ายังคิดไม่ออกก็แสดงว่าเราเลวสุดๆพี่น้อง อัลลอฮ์ทำทุกอย่างเพื่อจะให้เบากลับตัวให้เบารู้ตัวจะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์สร้างมาแล้วไม่ต้องการให้เบาลงนรกพี่น้องจำเอาไว้ ต้องการให้เบาเข้าสวรรค์อัลลอฮ์ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เบาได้คิดให้เบาได้พิจารณาและให้เบาได้ตรึกตรองถ้ายังคิดไม่ได้ในขณะที่เกิดวิกฤต ก็แสดงว่าชีวิตที่ผ่านมาห้าสิบปีหกสิบปีผินหลังให้กับศาสนาอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยคิดที่จะบริจาคช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาไม่เคยเงี่ยหูฟังว่าที่ไหนเขามีการเรียนการสอนในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ที่ไหนก็สร้างมัสยิดที่ไหนก็สร้างโรงเรียนฮาฟิซไม่เคยสนใจเลย พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อินนัดดุนยา ฮุลวะตุลคอดิเราะตุน แท้ที่จริงดุนยานี่มันหวานฉ่ำและมันเขียว แสงไฟในยามค่ำคืนความสนุกสนานในยามค่ำคืน วะอินนัวะอินนัลลอฮะตะอาลา แท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น มุสตักลิฟุกุมฟีฮาได้ให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ย มาเป็นตัวแทนกันบนแผ่นดินของอัลลอฮ์ พี่น้อง คือมุสลิมเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างให้กับคนทั้งโลก มุมินต้องเป็นตัวอย่างให้กับคนทั้งโลกทุกเรื่องครับ เรื่องมารยาท เรื่องใจบุญเรื่องความสะอาด นะครับแล้วก็เรื่องฐานะความเป็นอยู่ ต้อง นำคนทั้งหมดที่ไม่ใช่มุสลิม แต่ทุกวันนี้ เวลาเราเอาศาสนาเราทิ้งดุนยา เวลาเราเอาดุนยาเราทิ้งศาสนาอันนี้ไม่ใช่อิสลามจำไว้ด้วยพี่น้องครับ อันนี้ไม่ใช่อิสลาม วะบตะกีฟีมาอาตากัลลอฮ์ดารัลอาคิเราะห์วะลาตันซะนะซีบะกะมินัดดุนยา อย่าลืมส่วนของท่านในดุนยาอัลลอฮ์ให้มาอยู่ ให้เราเป็นผู้ ดูแลทำธุรกิจบนแผ่นดินของอัลลอฮ์นบีเป็นเจ้าหน้าที่ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของแต่ทุกวันนี้ พี่น้องครับกลายเป็นคนมุสลิมเนี่ยแถวสุดท้าย อาศัยเศษนมปังคนที่ไม่ใช่มุสลิมกิน เพราะอะไรครับเพราะแผ่นดินนี้ผมถามนิดหนึ่ง อัลลอฮ์ให้กาเฟรมาดูแลหรือต้องการให้คนมุสลิมมุมินมาดูแลแผ่นดินของอัลลอฮ์เนี่ย พี่น้อง ทำธุรกิจสิเป็นมือบนสิจะด้วยช่วยศาสนาของอัลลอฮ์ไม่งั้นอัลลอฮ์จะสอบทำไมอะ ที่นบีบอกลันตาซูรุกอดามาอับเดนยามันกิยามะสองเท้าของบ่าวยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะฮ์ อัลลอฮ์จะสอบเราทำไม นะครับในเมื่อว่ามาอยู่ดุนยาและทิ้งดุนยา และจะสอบเราทำไมนะก็แสดงว่าเราไม่ได้ดูเรื่องราวของศาสนาเลยไม่ได้ฟังเรื่องราวของศาสนาเลยลันตาซูลกอดามาอับเดนยามันกิยามะสองเท้าของบ่าวยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันไหนในวันกิยามะฮ์ เอาพี่น้องว่าไง ฮัตตายุสอะลาอันอัรบะอินจนกว่าเขาจะถูกสอบถามถึงสี่ประการ หนึ่งอันอุมริฮีฟีมาอัฟนาหุ ถามถึงอายุของเจ้า มามีชีวิตในดุนยาเจ็ดสิบปีแปดสิบปีให้ประโยชน์อะไรกับสังคมบ้างให้ประโยชน์อะไรกับคนศาสนิกอื่นบ้างที่เขาจะมารับอิสลาม ไม่รู้เรื่อง นี่ไงพี่น้อง ฉะนั้น ไม่ใช่อ่านหะดีษเดียวแล้วก็มา ตัดสินไม่ได้อ่านอายะเดียวแล้วก็มาตัดสิน นะ สอง อันยะซะดีฮีฟีมาอับลาหุ เรือนร่างของเจ้าก่อนที่ตาจะมองไม่เห็นหูจะไม่ได้ยินมือไม้จะกระดิกกระเดี้ยก่อนที่จะเป็นอัมพาตใช้ไปยังไงในดุนยานี้ประกอบอาชีพที่ฮาลาลไหมและเป็นตัวอย่างให้กับสังคมที่ดีไหม สามอาชีพท่านทำอาชีพอะไร และเมื่อได้มาแล้วจ่ายไปยังไง สี่ที่เจ้าเรียนมาน่ะเรียนอะไรมาและเอาอะไรมาสอนเขาสี่อย่างเนี่ยจบไหมพี่น้อง สี่อย่างเนี่ยจบไหมไม่ใช่เอาดุนยาและทิ้งอาคิเราะห์เอาอาคิเราะห์และทิ้งดุนยาไอ้สองอย่างนี้ไม่ใช่ศาสนา ต้องเอาดุนยาควบคู่กันไปกับอาคิเราะห์เวลาอัลลอฮ์ให้ริสกีมากมายก่ายกองก็หมดไปในการช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์นะพี่น้อง ดังนั้น วะอินนัลลอฮะตะอาลามุสตักลิฟุกุมฟีฮาแท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้พวกท่านทั้งหลายมาเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันในดุนยานี้ ฟายันซุรุไกฟะตะ มาลูนและอัลลอฮ์ก็พินิจพิจารณาและตรึกตรองว่าท่านจะทำกันอย่างไร ในเมื่อพวกท่านเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันในโลกดุนยานี้เพราะฉะนั้น ท่านนบีพูดเอาไว้ฟัตตะกุดดุนยาระวังให้ดี ดุนยาระวังให้ดี วัตตะกุนนิสาและจงระวังเรื่องราวของกุลสตรีไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นหลาน ให้ระวังคนเหล่านี้ให้ดีแม้กระทั่งการจะไปละหมาดที่มัสยิดนางก็บอกว่า นบีก็บอกว่าห้องของนางนั้นดีกว่าที่มัสยิดเพราะการที่เราจะต้องดูแลพวกเขาให้ดีนะครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์